ในความเงียบที่สุด ของมหาสากลจักรวาล มีพลังเพียงหนึ่งเดียว ที่ไม่เคยดับพลังที่ไม่ต้องเรียกก็ได้ยิน ไม่ต้องมองก็ปรากฏ ไม่ต้องศรัทธาก็ยังทำงาน พลังรักไร้เงื่อนไข POL Power of Love พลัง ที่เหนือกว่าคำว่าศาสนา เก่ากว่าอารยธรรม และลึกเกินกว่าความเข้าใจ ของมนุษย์ ทุกยุค ทุกสมัย Power of Love คือพลังระดับชั้นสูง ไม่ใช่ความรักแบบมนุษย์ Power of Love ไม่ใช่ความรักแบบอารมณ์ ไม่ใช่ความรักที่ถูกโลกมนุษย์ผูกไว้ด้วยความคาดหวัง แต่พลัง Power of Love คือพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากมิติที่สูงกว่า พลังที่เปลี่ยนความมืดในใจให้สว่าง เปลี่ยนความแตกสลาย ให้รวมกับเป็นหนึ่ง เปลี่ยนความอ่อนล้า ให้มีชีวิตสดใสอีกครั้ง พลังนี้ไม่บังคับ ไม่สั่ง ไม่ควบคุม แต่มอบการโอบอุ้ม อ่อนโยน ลึกซึ้งในระดับที่ลึกที่สุด ลึกจนหัวใจที่แตกละเอียดกลับมารวมตัว กันใหม่ได้อีกครั้ง เมื่อหัวใจเราแตะพลังนี้เพียงเสี้ยวเดียว จิตจะเริ่มขยายออกอย่างเงียบลึกโล่งโปร่ง เบา สบาย และความสว่างจากด้านใน โดยไม่ต้องมีคำ อธิบายใดๆ และนี่คือการยกระดับจิต จากจิตของความเป็นปุถุชน ไปสู่ระดับมิติจิตสากล จิตที่รับรู้ความรัก ไร้เงื่อนไขโดยตรง ไม่ผ่านรูป ไม่ผ่านพิธีกรรม ไม่ผ่านศาสนา เพราะพลัง รักไร้เงื่อนไข คือภาษาสากล ที่ทุกๆดวงจิต เข้าใจ เทียน และคลิปเสียง POL คือสะพานสู่มิติแห่งรักบริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไข เทียน Power of Love คลิปเสียง Power of Love จึงไม่ใช่เครื่องมือธรรมดา แต่คือ ภาชนะ ของพลังงานระดับสูงยิ่ง ที่บรรจุ ความรัก ความบริสุทธิ์จากมิติจิตสูงสุดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อหัวใจเราเปิด พลังนี้จะไหลเข้า อย่างนิ่ง ละมุน หนัก ลึก เบา โล่งโปร่ง จนเรารู้สึกได้ว่า มีใคร กำลังโอบกอดเราเอาไว้ นี่คือพลังที่ไม่มีวันหมดอายุ ไม่เสื่อม ไม่อ่อนแรง เพราะแหล่งต้นกำเนิดอยู่เหนือโลก อยู่เหนือกาลเวลา Power of Love คือพลังที่รองรับมนุษย์ได้ทั้งโลก โดยไม่แบ่งว่าคุณคือใคร คุณเป็นใคร คุณเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม ฮินดู หรือไม่มีศาสนาเลย ก็ยังเข้าถึงพลังนี้ได้อย่างเต็มเปี่ยม เพราะ Power of Love ไม่ได้สนใจศาสนา สนใจแต่เพียงหัวใจของคุณ พร้อมหรือยัง ถ้าคุณพร้อม พลังจะเปิดทาง ถ้าคุณก้าว พลังจะพยุง ถ้าคุณล้า พลังจะชโลม และนี่คือพลังเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์ แม้แต่สักวินาทีเดียว หากวันนี้ หัวใจของคุณรู้สึกบางอย่างที่สั่นขึ้นมา แม้แต่เพียงเล็กน้อย จงรับรู้ไว้ว่า พลังกำลังเรียกคุณอยู่ เส้นทางนี้อ่อนโยน แต่นำพาคุณเปลี่ยนในระดับที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป Power of Love รักไร้เงื่อนไข พลังที่เปิดหัวใจมนุษย์ทั้งโลก ให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียว Oneness อีกครั้ง